นี่ ATM ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวไปซื้อรถดูดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะซื้อรถมา
ปุ๊บแล้วกดตัวอะไรครับเนี่ย อ๋อทำไมตรงตู้นู้นผมก็กดไอ้ scroll เมาส์ตรงกลางมันไม่เห็นขึ้นเลยเลย
อ๋อตรงตู้นั้นมันอาจจะไม่ใช่อะถ้าตู้ไหนที่กดได้เดี๋ยวลองดูใน map อะครับ
อ๋อ
มันจะขึ้นเป็นรูป ATM เห็นไหม เป็นรูปบ้านเล็กๆ ครับ ตัวนี้จะคือกดได้ แต่ถ้ารูปตัวนั้นมันมาเป็นของ default ของ
อ๋อ ใช่จริงด้วย
map เลยครับ เป็น
อ๋อ
ของ default
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ โอเค ก่อน อันดับแรกก็ต้องไปซื้อ license ก่อน คือ DMV ครับ กด Ctrl M ขวาครับ
อ๋อครับ Ctrl M Ctrl M ขวาหมายความว่า
Ctrl ขวา พูดผิด Ctrl ขวา แล้วก็กดตัว M ครับ
อ๋อ control ขวาโอเคครับขึ้นแล้วฮะ
<laughs> โอเค ขึ้นรถเลย เปิดปิดรถเป็นแล้วใช่ไหมฮะ กดตัว U เป็นการล็อกเป็นการปิด
ตัว
เปิดรถ
เราต้อง
อย่างเป็นพวก
ซื้อตัวไหนครับ
ซื้อ driver กับ truck ครับ
ผมเห็นแต่ truck อะ
เห็นแต่ truck เหรอฮะ
มี pilot มี boat
ใช่มีเยอะเยอะมาก
มี truck แล้วก็มี homeowner เนี่ยผมมีแค่สี่อย่างเองครับ
เลือก truck ครับ เลือก truck
อ่าครับผม ครับ
ถ้าเราจะดูว่า license เรามีอะไรมั่งเรากดตัว Y ครับ ตัว Y เราจะมีอยู่ driver license pilot license อะไรอย่างงี้ผมซื้อหมดแล้วเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อ driver license มีแล้วฮะแล้วก็ truck license
ใช่ใช่ โอเค ซื้อ truck ตอนนี้เราจะไปซื้อรถดูดครับ
ถ้าเราไม่มี license เราก็
รถเลย ซื้อไม่ได้
ไม่ อ๋อซื้อไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ครับ
User left your channel.
truck เนี่ย ซื้อเป็น template นะฮะ ตัวล่างสุด
Template ครับผม
2,250,000 บาท
โอเคครับซื้อแล้วครับ
โอเค รอสักครู่มันจะกดตัว U ได้ เหมือนเปิด ปลดล็อกรถอะไรเงี้ย
อันนี้คือรถที่ผมซื้อใช่ไหมฮะ
เรา ใช่ถูกต้องฮะ
ส่วนพวกตำรวจกับหมอเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์เป็นใช่ไหมฮะ
มีเอ้าวันนี้เขารับสมัครหมอเอ้ยรับสมัครตำรวจนะ
อ๋อ
ไม่สนใจเหรอ
โอ้ย ยังทำอะไรไม่เป็นเลยฮะ
อ๋อ เอารถมาเก็บเลยนะตรงนี้เป็นกาลาดเป็นที่เก็บรถเรียกรถ เลือกคำสั่งที่2นะเอารถไปจอดใกล้
ต้องลงรถเหรอฮะ
ๆนี่ตรงนี้ตรงมันจะมี NPC ตรงนี้ตรงข้างหน้าผมเลย
อ๋อ
ไปจอดใกล้ๆแล้วก็เลือกคำสั่งที่2เป็นการเก็บ
เป็นคำสั่งที่สอง Energy of เอ้ย E7
อ๋อลง eject เป็นการกระโดดลงจากรถ get out เป็นการลงจากรถธรรมดาลงจากรถดีๆฮะรถดีๆมันจะปิดล็อกให้เรา แล้วก็
ก็คือว่าผมต้องลงจากรถมาคุย NPC
ใช่ลงใช่ครับใช่
อ๋อครับ
แต่เวลารถวิ่งอยู่อย่ากด eject เป็นอันขาด มีตายแน่นอนฮะ
แล้วคุย NPC
เลือกคำสั่งที่2ฮะ
Store Basic ตลาด โอเคนี่คือเสร็จแล้วนะ
โอเคขึ้นรถเลยฮะเดี๋ยวผมพาไปซื้ออุปกรณ์ที่ต้องใช้ก่อนอันดับแรกๆ
ตังก็หายใช่ไหมครับถ้าตาย
ตายตังหายครับนอกจากที่เราจะเก็บไว้ในธนาคารเรียบร้อยฮะ
อ๋อ
ตรงนี้ไปตรงซื้อเสื้อผ้า
เกมนี้ดูภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ไม่กิน frame rate เยอะมากเลย
ไม่สวยเหรอ ผมว่ามันก็โอเคเลยนะ
ก็
แบบว่า
มันเหมือนมันกินอะไรมากไปสักอย่างหนึ่งครับ
รายละเอียด อ๋อ เลือกตามใจเลยฮะ แล้วมันจะมีเลือกอยู่ฮะ กดตรง มันจะมีตรงขีด clothing อะแล้วก็คลิกตรง clothing มันจะมีเลือกอะไรเงี้ย
อ๋อ
Vest backpack
Backpack นี่
นี้เลือกเป็นกระเป๋าแบบผมนะใช่กระเป๋าตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นกระเป๋า ใหญ่สุด สีไหนก็ได้ครับเลือกสีสันตามใจเลยแต่ว่าต้องเป็นกระเป๋าแบบนี้
สุด อันนี้ผมต้องซื้ออะไรมั้งฮะ
General Store ที่จะต้องซื้อก็คือมี Toolkit ครับ Toolkit
ถูกคิด
1 อัน
ครับ
First Aid แบบ2อัน แล้วก็ Night Vision 1 อันครับ
ไอ NV Google นะฮะกู
ใช่ฮะ ธนาคารซ้ายมือตรงนี้แถวตรงนี้เป็นเขตพื้นที่ปะทะเลยถ้าเขาปล้นธนาคาร
อ๋อครับ
แล้วก็ผ่านชายแดนอะจะถึงชายแดนอะ อาจจะโดนดักยิงก็เป็นได้นะชายแดนนี้
ถ้าตายเรากี่นาทีครับ
3 นาที นิดๆครับ
อืมเราไปเกิดที่ไหนฮะ
เกิดที่นู่นเลยซานฟรานเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเราซื้อเอ้ยเหมือนมีรถจอดตรงนั้น
มีคนด้วยฮะ
เฮ้ยมันมาเปิดประตูอ่ะ
ยิงแล้ว
เฮ้ย จอด
โอ้โดน
เฮ้ยเฮียแม่งยิงเลยว่ะตายเหรอ
โอ้ผมตายแล้วฮะตายตั้งแต่ยังไม่ลงรถเลยฮะ
เฮียสู้อ่ะ โอ้ไม่น่าพามาตรงนี้เลย เดี๋ยวเกิดตรงไอ้นี่ฮะลอสแองเจลิสเลยฮะ
ครับ เอายิง เสียงเหมือนปืนเก็บเสียงเลยนะฮะ อ้าวตาย
โอ้เอ้ย แก๊งอื่นปะเนี่ย นี่แหละเห็นไหมเจอกับแก๊ง ที่ไม่ roleplay ไหนก็จะเงี้ย
มีแบบปืนเก็บเสียงไหมครับ
ไม่มีโอ้ยเฮียตังผมโคตรเยอะอะ
เออตังค์ผมก็700,000นั่นน่ะ
เออตังผมก็เยอะเหมือนกันอะเมื่อกี้ โอ้คนเต็มเลยอะ
แท่งแสงมันปาไง
คนเต็มเลย
อะไรนะครับ
เต็มไฟมันปาไงอะ กดปาเช
ใจเย็นครับเสียงกระตุกมากเลยหมอฟังไม่รู้เรื่อง
มไลท์ยังไงครับ แท่งแสงครับ กดปาแท่งแสงยังไงครับ
ฮะ ขออีกรอบนี้หมอเสียงมันกระตุกอ่ะ
กดตัว G กดตัว G
ไอเสียงระฆังนี่คืออะไรครับเนี่ย
กดตัว G เสียงระฆังเสียงระฆังมันคือเวลาวิ่งผ่านเฉย
อ๋อ
ระวังหัวแตกนะครับ
นี่แสดงว่ามีคนมาเราก็รู้ได้
ใช่
How to throw chain ไว้ก็กดตัว C อะครับ
อยากไปยิงคืนชิบหายเลย
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจเลเวลเต็มชุดเลยตำรวจ
หมอรอ หมอรอรับสมัครอยู่นะ
ตำรวจ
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 ตำรวจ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 
ตำรวจ
ไม่มีเลเวลครับแต่มีปืนครับ donate เลยครับผม donate เลยครับผมไม่มีเลเวลครับแต่มีปืนฮะ
อ๋อ
ตายแล้วเกิดมามีปืนครับ
โดเนทโดเนท
ปลอมตัวไว้10 นาทีได้ตังค์5,000ใช่ไหมฮะ
ลิ้นรัวนะผมลิ้นรัวนะเดี๋ยวเบลอเลยเดี๋ยวเบลอเลยตายสิ
มันน่าจริง
อยู่ไหนอยู่ไหนมายังหัวใจกลางยังคนเยอะเกรียนเยอะเนี่ย
ใจกลางนี่คือตู้ ATM ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ตรง car shop เลย
อ๋อ ครับ ชอบ ใช่ปะวะ
เฮ้ยนาย
ตรงกะลาดตรงกะลาดนะตรงกะลาดเราต้องเน้นกะลาด
เฮ้ย
ทำไมนายชื่อเดียวเราอ่ะ
อ้าว
เอาไม่ชื่อเหมือนกันมะ อะไรมา
ไม่ดิไม่
ไม่ no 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 อย่าอย่า
ไม่
อย่าอย่า
เล่นอะไร
กดเงินดีกี่บาทดีฮะเนี่ย
เราจะต้องจะไปซื้ออะไร
เดินเวลหนึ่ง
ไปซื้อของเริ่มต้นก็ประมาณ
เดี๋ยวล่างหมอ
เบิกไป100,000ก็พอแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวผมเบิกรถมาพาไปเลย
อยากเป็นหมอดื่มเปปทีน
อยากเป็นหมอดื่มเปปตีน ไอ้กูชนนะกูชนนะ
บาคำน้อยบาคำน้อยมาหาหมอหน่อย บาคำน้อย
นี่ผม
มาหาหมอหน่อยมาหาหมอหน่อย
ให้ดู มัน นี่มา ดูมาดูนี่ มาดูนี่
จะผมเป็น
นี่มาดูนี่
มานี่เร็วมานี่เร็วมา
ฮะอยู่เฉยๆนี่
นะแป๊บนึงนะ
ผมมีอะไรให้ดู
อยู่เฉยๆแป๊บนึงนะ
เรียบร้อย
เอ้า
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยลอกกูไปให้ตำรวจยิง
เออเนี่ยถูกต้อง
กลัวโดนยิง
วิ่งใหญ่เลยเว้ยวิ่งใหญ่เลยเว้ยวิ่งใหญ่
กูเตะออกจากเซิร์ฟนะ กวนตีนกว่ากูเตะออกจากเซิร์ฟนะ เดี๋ยวมึงโดนมาร์คเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยว
นี่เลยคนนี้เลยยิปปี้เนี่ย
มันจะเหยียบหมอนะ
อ้าว
ใครก็ได้ยิง
โคตรโฉด
หมอตาย
โคตรโฉด
อัดชื่อไว้เลยใน safe zone อ่ะ
โคตรโฉด
วิ่งใหญ่นะสัตว์
ผิดอยู่แล้วนี่
วิ่งใหญ่นะมึงอ่ะ
โคตรโฉด
ช่วยหมอด้วย โอ้โห ผมไม่ให้เหยียบ
แล้วผมเนี่ย
เรียบร้อย
ไม่ได้
ฮ่าฮ่า
ตำรวจขับเลยไปแล้วเมื่อกี้นะ
ฮ่า
นี่ ไม่อยู่ดีเอสหรอครับบักคำน้อย
ฮ่าฮ่า
ยิงได้ไหมเนี่ย
I believe I can fly บักอ๋องบักอ๋องมึงลงมาเอานี้บักอ๋อง บักอ๋องลงมาเลย บักอ๋อง บักอ๋องลงมาไม่ต้องทำหน้านิ่งๆอ๋องกูรู้มึงยิงกูอ๋อง
ผมก็โดนเอา
ตำรวจมีไว้พุ่งชนวิ่งชนแม่งเลยไปพวกเราลุยมัน ตามกูมาเร็ว บักอ๋อง
ประท้วงเหรอประท้วงเหรอ
บักอ๋องอย่าเพิ่งหนี บักอ๋อง บักอ๋องอย่าเพิ่งหนี บักอ๋อง บักอ๋อง ไอ้อ๋องไอ้เลวยิงข้าได้ลงคอไอ้อ๋อง
เอ้ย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 แหลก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 
เฮ้ยอ๋องไปไหนอะอ๋องไปไหนอ๋องไปไหน
อยู่นี่โอ้ยแหลกครับ
เอา
ผม อยู่นี่อยู่นี่
I believe I can fly อ๋องยิงเขาไหมอะ
ครับ
อ๋องยิงเขาทำไมอะ เขามีอะไรผิดอะ
อะไร
เขา
ครับ
มีคดีเหรออ๋องยิงเขาทำไม
ฮะ
อ๋องดูใน wanted ดิเขามีคดีเหรออ๋องยิงเขาทำไมเนี่ย
อ๋อหมอบอกให้ หมอ บอกหมันไส้ ยิง หน่อย ครับ หมอบอกหมันไส้ยิงหน่อย
อ๋อมันเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆเลยใช่ไหมดิโอ้ยไฟเอ้ยตายสิ
เลยไม่ มีอะไรผิด โอ้โหชุดเต็มตัวอย่างนี้ครับ หายโล่งนะ wanted หายไปไหนหมดวะเฮ้ย
ไอ้แฟบมึงใช่ไหม
wanted หายไปไหนหมดอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยหมอ
ไอ้แฟบ
wanted หายไปไหนหมดเลยอ่ะ
เปล่าผมเปล่าพี
ไอ้แฟบไอ้แฟ
เฮ้ย
่ผมเปล่าพี่ใจะเย็น
บ มึงใช่ไหมแฟบกู
พี่
รู้มึงแหละไอ้แฟบ
พี่ผมเปล่าพี่ผมเปล่า
จับมันเลยไอ้แฟบเนี่ยเข้าคุกไปเลย
พี่ใจะเย็นพี่ ผมเปล่า
ว้ายไม่ใช่กูกูไม่ได้ทำอะไรผิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แฟบมึงจำไว้
เฮ้ยแต่ช็อตเมื่อกี้ผมหามากเลยนะ
กูไม่รู้อ่ะ
โกหกคุณแล้ว
บอกมานี่มานี่มานี่คุณมานี่คุณมานี่
หมอไม่โคตรเนียน
เหี้ย
หมอไม่โคตรเนียนนะ
ชุดเลเบลอ่ะ
นัดเดียวหลับเลยกู
เลเบลอ่ะ
เออชุดเลเบลไปเลยเนี่ยไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบชุดเลเบลอ่ะ
ตำรวจครับตำรวจเมื่อกี้เขาข่มขู่ว่าจะเตะผมออกเซิร์ฟด้วยอ่ะ
ชุดเลเบลไม่มีเลเบลอ่ะโธ่
เนี่ยคนนี้ประคำน้อยอ่ะเขาข่มขู่ว่าจะเตะผมออกนอกเซิร์ฟอ่ะ
อยากเตะจิกดักบินจริงไหมครับล่ะ ผมไม่มีอำนาจพอจะคุมเขาได้หรอก
เขาข่มขู่ผม
เดี๋ยวผมจะเตะบินตามเนี่ย
ไม่เมื่อกี้กำลังสอนผู้เล่นใหม่เขาเล่นอยู่ไงหมอเลวมาล่อกูไปโดนยิงเฉยเลย
เฮ้ยหมอไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกูลงคลิปเลยเดี๋ยวกูลงคลิปเลยเดี๋ยวคลิปนี้กูมีคลิปกูมีคลิป
กลับแล้ว หมอสั่งมาหมอไม่เกี่ยว
ไอ้ยิปปี้ดิเดี๋ยวกูปี้มึงเลยเนี่ย
ผมจำได้ชื่อยิปปี้จำได้ชื่อยิปปี้
นี่หมอทำอย่างนี้กับผมได้ไงเนี่ยโอ้โหหมอไม่บอกชื่อมาก่อนครับ
พอชุบเสร็จ
นี่นะตอนแรกนะตอนแรกกำลังขับรถไปดีๆนะจะไปผ่าน checkpoint หนึ่งเว้ยเจอพวกไอพี่แบงค์ซาดิสไอ้เหี้ยลงจากรถกด shift G อย่างดีแม่งยิงกูใหญ่เลยสัตว์ไม่ roleplay เลยพวกนี้ กูมีคลิปกูมีคลิปเดี๋ยว พอกูมาเกิดพอกูมาเกิดในเมืองปุ๊บไอสัตว์โดนหมอล่อมาโดนตำรวจยิงเฉยเลย ชีวิตกูอนาถจริงๆเลย
บอกว่าให้ล่อไปตรงนั้นหน่อย
อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเรื่อง กฎของเซิร์ฟไว้บ้าง
แล้วไอ้คน
สอนตำรวจ
มาคำน้อยครับผมเดี๋ยวผมขอปรับคุณ170,000นะครับ
โอ้ยตังกูไม่มี
มันถูกกัน
เพราะว่าคุณมีค่าหัวอยู่170,000ครับผม
ถูกกันไปเปล่า
ไปเอากับพี่แบงค์ซาดิสเลยผมพกตังไป700,000เมื่อกี้
เฮ้ยไม่เป็นไรอะเดี๋ยวสอนเด็กใหม่
400,000เลยอะมั้งเขารวยเนี่ย
ได้สอนดูวิธี
มันต้องเป็นตัวอย่างครับ ว่าโดนปรับแล้วมันเป็นยังไง
โอ้โห เอาตามที่มึงสบายใจเลยอะจัดมา
แต่พบครับ เดี๋ยว
ปรับไม่ โอ้ย
ส่งเข้าคุกด้วย
ผมไม่ได้ตั้งใจยิงผมไม่ได้ตั้งใจยิง
กูไหว้เถอะจริงๆกูไหว้เดี๋ยวปล่อยกูเถอะจริงๆ กูจะไปแล้ว
มันไม่มีตัวอย่างครับ
โอ้โห มึงอย่าเอาเป็นตัวอย่างเดี๋ยวมันนาน
10 นาทีเองครับ
ไม่เป็นไรให้มันไปเรียนรู้กันเอาการติดคุกอ่ะเดี๋ยวกูจะไปสอนเขาแล้ว
โอ้หมอ
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้ไปแล้วล่ะวันนี้อย่างเงี้ยแหละ
ไอ้มาร์กอยู่ไหนวะ มึงยังปรับอีกเหรอเนี่ย พอแล้วหมดตัวแล้วเนี่ยตังกูเนี่ย
ปรับเสร็จเราต้องเข้าคุกนะครับผม
โอ้ยอย่าเข้าเถอะกูยัดเงินใต้โต๊ะอะเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผม
อ้าวทุจริตครับทุจริต
โอ้ทุจริตอีกแล้ว
ปรับเพิ่มปรับเพิ่ม
โอ้ย
ปรับเพิ่มปรับเพิ่ม
ปรับเพิ่ม
ใครวะใครพูดว่าไอ้แฟบใช่ไหมไอ้แฟบใช่ไหม
เอาให้หนัก
ผมเปล่า
หมอพูดครับหมอพูดผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นี้
โอ้ย
นี่เรามาถ่ายทำสารคดีครับผม
เย้กูได้ออกกล้องด้วยว่ะ
สารคดีโจรสารคดีโจร
เฮ้ยลากออก
ดมต้นไม้
ลากออกจากพุ่มไม้ดิเนี่ยเดี๋ยวไม่เห็นกล้องเนี่ย
มันลากยังไงอะครับ
ไปเรียกตำรวจหัวดอมาดิ
เลเบลไม่ใช่เหรอครับถึงจะลากได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมกำลังจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมแล้ว
อ๋อก็โอเคครับ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าล้อลึกล้อในไอ้พุ่มไม้เลยสัตว์
ลม
ดีนะนี่ถ้ายืนใต้ต้นไม้มันล่มไงยืนกลางแดดนี่ลมแดดแน่นอนฮะ
สบายไหมครับอยู่บนต้นไม้เนี่ย
คุณมายืนใกล้ๆผมหน่อยเร็วเดี๋ยวผมจะเปิดกระเป๋าคุณเดี๋ยวผมจะได้ฆ่าตัวตายจะได้เกิดใหม่ๆมายืนข้างหน้าหน่อย
ฆ่าตัวตายเลยเหรอครับ
เฮ้ยออกแล้วเอ้ย เขาเป็นอิสระแล้ว
มาแล้ว ล้างแค้น
เฮ้ย มีชายโฉดกำลังวิ่งมาฮะตอนนี้
นี่ไปวิ่งเล่นมานึกว่ายังดมต้นไม้อยู่
โดนรถเหยียบตาย
เอ้า
อะไรบึ้ม
เกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อย
พอตำรวจเหรอ
เอาแล้วฮะตอนนี้เรากำลังได้ยินเสียงระเบิดครับเหมือนจะเป็นโจรใต้ครับผม วางระเบิดใน safe zone ลอสแองเจลิสนะฮะตอนนี้ เหมือนลอสแองเจลิสเราจะมี พวกโจร ISIS บุกนะฮะตอนนี้ เราไปติดตามครับเราไปติดตาม อย่ามองหน้าผมอย่างนั้นผมกลัว โอ้โหนี้ตอนเรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะฮะตอนนี้มีผู้เสียชีวิต เป็นชายฉกรรจ์2นายฮะตอนนี้เราเห็นตังค์ฮะเราต้องเก็บตังค์ก่อนไอสัตว์กูโดนตำรวจยึด โดนตำรวจยึดไปหนักฮะตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อน
โคตรโจรเลย
เก็บไม่ได้
ไอ้เหี้ย130,000ได้ทุนกลับคืนแล้วเว้ย
โอ้โหยัดเปีย
เอ้ยอย่าไปยืนอย่าไปยืนใกล้อย่าไปยืนใกล้เดี๋ยวรอไฟหมดรอไฟหมดไอ้ตังกองนี่ต้องเป็นของกูแน่นอนไอ้ตายสิ
น้องไปของผม
เอ้าเฮ้ยใครดีใครได้แล้ววะใครดีใครได้แล้ววะมึงเข้าไปตอนนี้มึงก็ตายอ่ะเอาดิ ฝากตังค์แป๊บ
เรียบร้อยเสร็จ
ยัง
เอานะฮะตอนนี้เราได้ยินเสียงรถหมอกำลังมานะฮะตอนนี้ เราก็ยังได้ยินเสียงรถหมอกำลังเข้าพื้นที่นะฮะ
เก็บไม่ได้
ตอนนี้มีชายฉกรรจ์สองนายฮะ
ผมไม่ได้ทำ
ตอนนี้มีชายฉกรรจ์
ผมเป็นพยาน
ชายฉกรรจ์สองนายได้นอนเสียชีวิตลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเรารอหมอมาปฐมพยาบาลเขานะฮะ เฮียไม่ไหวแล้วกูเห็นตังค์ไม่ได้อุ้ยเหี้ย2 ล้าน 4
ชนตายหมดเลย
2 ล้าน 4ตัง2 ล้าน 4
ไอ้เอาแบ่งกันบ้างดิโถ เร็วจริงเว้ย
เก็บเลยกู ช่วงนี้เห็นตัง2 ล้าน 4ไฟกูก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตัง <laughs> ไอเดวิด
โคตรเร็วเลย
นี่รถใครมาครับเนี่ย
หมอหาอะไรช้าชิบหายเลยไปชุบเลยเนี่ยชุบเลย หมออะไรไม่ทำงานเลยนี่โถ่
อ๋อเนี่ยคนทำใส่ชุดเลเบลหมอคนทำใส่ชุดเลเบล
เอ้า
เดี๋ยวถ้าผมพูดกดตัวอะไร
กูเพิ่งหลุดโอ้ยกูเพิ่งวิ่งมาเมื่อกี้ ก็ได้ยินข่าวว่าได้ยินเสียงบึ้มบึ้มบั้มบั้มด้วยกันอยู่เมื่อกี้เราก็วิ่งมาด้วยกันคุณไม่น่าหักหลังผมอย่างนี้เลยให้ตายสิ
ผมเห็นคุณเอาอะไรระเบิดปาใส่เขาเมื่อกี้นะ
โอ้ชีวิตกูทำมาด้วยอะไรเนี่ย
ผมเห็นแล้ว
สวยชิบหายเอ้าเรามีชายฉกรรจ์คนหนึ่งฮะ เรามีชายฉกรรจ์คนหนึ่งอ่ะเสียชีวิตลงตรงนี้นะฮะ พบศพแล้ว3 นายนะฮะตอนนี้ให้ตายสิ เมืองนี้มันอันตรายจริงๆเลย
แต่ที่แน่ๆทำไมเมื่อกี้เหมือนของเขาหายกันนะ
ใช่ครับเมื่อกี้
เฮ้ยจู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 เราอย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นเราจำไม่ได้เราความจำสั้น
ต้องมีแชร์ต้องมีแบ่งอะ
ครับผม
ถ้าจะให้ลืมต้องมีแบ่งอะ
เราความจำสั้นเดี๋ยว มาเดี๋ยวลบความจำให้แล้วกัน
มา ไม่งั้นจำได้แม่นเลยนะ
มีการ แจกตังกันเหรอ
แจกตังอะไรใครบอกว่าแจกตังโถเขาบอกว่าลดความจำนายเนี่ยไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
<laughs>
คุณ น่ะ แล้วระเบิด
ผมด้วยนะผมยังจำได้อยู่นะ
ผมก็เห็นนะผมเห็นแวบๆนะเมื่อกี้
ผมเห็นนะผมเห็น
ยังจำได้อยู่นะ
ผมยังจำได้อยู่นะ
บักคำ
เมื่อกี้เห็นมีเป็นกองอยู่อะ โอ้โหแจกจริงว่ะ
หาย2 ล้านอ่ะทำไงอ่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้ยจำไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้
จำไม่ได้แล้วความจำหายยังความจำหายยังความจำหายยังเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เมื่อกี้ผมวิ่งมาจากนู้นไม่เห็นอะไรเลย
อะไร
อะไรมันคือ
อะไรเมื่อกี้มันคืออะไร
เข้า TS อ่ะ
TS คืออะไรฮะอะไรไม่เป็น
อยู่ดีๆระเบิดเลย
ไม่เข้า TS หรอ
เมื่อกี้มันคืออะไรไม่รู้อยู่ดีแม่งก็ระเบิดผมไม่รู้เรื่องนะผมไปแล้วเดี๋ยวผมไปแล้ว
ไม่เข้า TS
เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะผมเดินมามันก็ระเบิดแล้วครับ
เฮียได้ตังค์ไป200,000ความจำหายเลย
คนลืมง่ายผมเป็นคนลืมง่าย
ผมเป็นคนลืมง่ายนะความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะจุ๊บจุ๊บ
ใช่ ถ้ามีเงินเนี่ยอะไรก็ลืมได้หมดอะ
นี่คุณใช่ไหมยืนตรงเนี้ย เสื้อดำใช่คุณไหม
โหรถหมอแม่งโคตรแรงอะ
คุณชื่ออะไรอ่ะตัวเนี้ยไหนตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมครับ
พานุวัฒน์ใช่ไหม
ครับ
คือกดพูดมันกด caps lock ฮะกด caps lock เราต้องเลือกด้วยนะว่าเราจะเลือกตัวมอม้ากับสระไอไม้ม้วนนะฮะการเดี๋ยวอธิบายเลย direct เนี่ยมันจะเป็นการที่คุยกันระหว่างคนที่อยู่ใกล้ๆเนาะ แล้วก็
นายเดินตัดหน้ารถผมอ่ะ
side channel อ่ะ side channel จะเป็นการคุยกัน ทั่ว map
ตังผมหายในตัว2 ล้าน
แล้วก็กรุ๊ปจะเป็นการคุยในระหว่างกรุ๊ปนะฮะเดี๋ยวปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วยคุณไมค์ค้าง ไมค์ค้างในเกมกด caps lock 2ครั้งมันจะ auto แต่ถ้ากด ครั้งเดียวมันจะไอ้นั่น จะคุย ธรรมดา
ตอนนี้ไมค์ผม
2 ล้านนะนาย
ไปแล้ว2 ล้านอะไร
นายขวางทางผมมาเมื่อกี้
เฮ้ยเขาเล่นใหม่ผมกำลังสอนเขาอยู่จะเย็ดเขาเล่นไม่เป็น
ก็คุณขวางทางผมอ่ะ
คุณสั่งไปทำอะไรที่กาลานะ
เขาเล่นไม่เป็นเขาไม่รู้จักให้อภัยกันเถอะโถเรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
น่า
ป่ะอย่าไปสนใจมันเลย
ใครระเบิด
เราอยู่เขตไฟแดงก็เหมือนกันใช่ไหมกับอยู่ที่เดิม
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าเราซื้อ license แล้วเราจะเกิดฝั่งเม็กซิโกได้เลย คือเหมือนจะเป็นโจรเต็มตัวแล้วฮะ ก็ถ้าเขาไม่ roleplay ด้วยเราก็ไม่ต้อง roleplay เนี่ยอย่างเมื่อกี้ เขาไม่ roleplay ด้วย โอ้แหลก ไหนไม่มีคนใช้เส้นทางนี่ เพราะว่าฝั่งโน้นเขายิงกัน
ไอ้ที่กั้นนี่คือเราขับชนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ชนปุ๊บแล้วเราเรียบร้อยเลยรถพังไม่งั้นก็ตายคารถเลยฮะถ้ามาเร็วนะ เราต้องลงมาเปิด โอ้เห็นไหมคนออกพวดเลยเห็นไหม disconnect กันรัวๆเลยเรารีบซื้อแล้วเราก็รีบออกฮะ
ทำไม เอ้า มันไปปั๊มพยาบาลเฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วผมต้องกดตัวไหนฮะ
หนึ่งเดี๋ยวผมโอนไป โอเคได้ยังซื้อเลย1 ล้านบาทนะครับ Rebel Trading 1 ล้านซื้อเลย
ไม่เห็นมีเลยฮะ
ไม่มีเหรอมีเลือกดี
ๆอยู่ประมาณตรงไหนฮะ
ๆมันมีคำสั่งบ้างอะไรอะ Rebel Market หรอหรือว่า Rebel Clothing
Rebel Training 1 ล้าน
ใช่ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ พอซื้อเสร็จปุ๊บเราจะสามารถซื้อดูอาวุธอะไรได้เลยตามอัธยาศัย
โอเคซื้อไปแล้วตังค์หายไปล้านหนึ่งแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเซิร์ฟเปิดเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันจะสามารถเกิดฝั่งแดงได้แต่ว่าเราเกิดฝั่งเขียวไม่ได้แล้วครับ
อ๋องั้นก็กดออกเลยได้เลยใช่ไหมครับ
ครับเอา bot ออกนะครับต้องเอา bot ออกรอเวลา
อ๋อโอเคครับ
ครับผม